อู่ช่างหล้า สันป่าตอง ต่อกระบะบรรทุก10 ล้อ หกล้อ น้ำหนักเบา แข็งแรงทนทานใช้งานดี
แล้วกระบะอันนี้เป็นพื้นอะไรคะ
นี่เป็นสแตนเลสทั้งคัน พื้นสแตนเลสคอกสแตนเลสชุดแต่งเป็นสแตนเลสกระทะล้อชุบโครเมียมนะแต่งตามใจเจ้าของรถตรงนี้จะแข็งมาก เพราะว่านอกจากพื้นสแตนเลสยังหุ้มสแตนเลสอีกคือสแตนเลส2ชั้น
รถคันนี้เขาจะไปใช้อะไร
บรรทุกพืชผลการเกษตรปุ๋ย แล้วก็ของที่เป็นประเภทมีความเค็มอยู่ในตัวนี้บรรทุกได้หมด แม้กระทั่งขุยมะพร้าวลำไยอบ การกำมะถันอะไรตัวนี้สบายใจได้ งานมันจะต้องเน้นให้มันออกมาละเอียด แล้วก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ1 เดือน แต่ถ้าสมมติว่างานทั่วไปแบบว่ากระบะที่มาตรฐานของอู่ช่างหล้าโดยไม่แต่งเวอร์ชั่นเข้าไปเยอะก็จะใช้เวลาที่ต่ำกว่านั้น หรือบางคันอาจจะได้7 วัน 8 วันได้อันนี้แล้วแต่โอกาสนะ
รถคันนี้มีประกันไหมพ่อ
รับประกันคืออุปกรณ์ต่างๆเช่นอลูมิเนียมสแตนเลสของเราที่ผลิตขึ้นมา ชุดขาไฟบันไดสแตนเลสต่างๆ นี้เรารับประกันให้ ถ้าไม่เอาไปชนไม่เอาไปเกิดเหตุอะไรขึ้นมาไปพูดไปชนมาอันนี้หมดรับประกันนะงานรับประกันของเราจะสังเกตได้ว่าสติกเกอร์อู่ช่างหล้าจะต้องติดอยู่ที่รถถ้ารถคันไหนไปลอกสติกเกอร์ออกแล้วหมดรับประกันทันทีนะถ้าสติกเกอร์ตัวนี้ไม่อยู่ถือว่าหมดรับประกัน ถ้าตราบใดที่สติกเกอร์ยังอยู่กี่ปีก็ช่างถ้าหากเกิดว่าความเสียหายเราจะดูแลให้ ถ้าสมมุติเกิน2 ปี อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าอุปกรณ์แต่ไม่มีค่าแรงจะทำจะเปลี่ยนให้ ลูกค้าของอู่ช่างหล้าทุกคนสบายใจได้ในการใช้งาน ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาถ้าเป็นกระบะรถอู่ช่างหล้ายินดีที่จะ service แต่ถ้าเป็นรถจากอู่อื่น เราขอคิดราคาของอู่ช่างหล้านะครับฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าสนใจในการที่จะแต่งจะเติมอุปกรณ์ต่างๆ ได้ครับ แต่ราคามันก็จะต่างออกไป มันก็จะต่างจากราคาก่อนเดิมที่ติดออกมานะครับ เช่นขากระจกจะมีการไปทำให้เป็นขาอ้วนขึ้นมา หรือว่าสร้างกรอบสร้างอะไรขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นแข็งขึ้น แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดจะมีราคาของมันอยู่ในตัว ได้ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าคุณจะเอาเราจะเอาสวยยังไงก็ได้ แต่มาตรฐานของการใช้งานเราจะต้องเน้นว่า 1 ต้องมีกำไร 2 จะต้องใช้งานโดยไม่มีผลกระทบต่อการขับขี่ ความปลอดภัยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับทางอู่จึงเน้นว่าจะไม่เสริมอะไรที่มันเกินความจริงไปมาก เพราะว่ามันเกิดความสูญเสียแล้วผู้ที่เสียไม่ใช่อู่นะครับ เป็นเจ้าของรถซึ่งเขาตั้งใจจะทำรถขึ้นมาเป็นรถที่เขารักแล้วเราสนับสนุนให้งานออกมาสวยแล้วก็มีกำไรทุกๆคันครับ
กระบะยอดนิยมไม่เคยพลาด ขับไปในทางแข็งแกร่งแน่น ไม่ว่าบรรทุกหรือจะคน ลูกค้ามีประสบการณ์ดีใจ